Home. The stories were true. I will follow this path until the end.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม LasNoChes นะฮะ วันนี้อยู่การรีวิว Champion นะฮะ ไม่ได้รีวิว skin เนาะ มาเป็นรีวิว Champion นะฮะ เป็นตัวใหม่นะครับผมที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยอีกไม่นานนะครับ แต่วันนี้ผมมาเล่นในเซิร์ฟ PBE นะฮะ เซิร์ฟนี้เขาเข้าแล้วนะฮะ มีนามว่า Taliyah นั่นเองนะฮะ Taliyah ครับ ก็เป็นตัว ดูของก่อนนะครับ ดูของแล้วก็ของที่ออกนี่ครับ เวทนะฮะ ก็เป็นเวทปกตินี่แหละครับอาจจะลงแท้งก็นิดหน่อยครับ ก็มีลงแท้งบ้างครับ แต่ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไปในทางเวทนะฮะ ก็ลงแท้งได้ครับ โอเคนะครับ เรามาดูท่า skill กันก่อนเลยนะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มที่ skill Q กันเลยนะครับผมนะ ฮะก็
The Great Weaver says every lesson is
นี่นะฮะ กดปุ๊บ จะมีเหมือนน้ำแข็งหรืออะไรสักอย่างนะครับ โจมตีศัตรูนะฮะ ก็สร้างความเสียหายเป็นเวทครับ โอเค เรามาดู skill W นะฮะ skill W นี้จะสามารถสร้างเหมือนกับน้ำแข็งขึ้นมานะครับ สามารถ knock up ศัตรูได้นะฮะ แล้วเราสามารถเลือกทิศทางที่มันจะ knock up มันจะกระเด็นไปตรงนั้น
The world is my loom, and every stone my thread.
ได้ครับ ถ้าสมมติผม เนี่ยนะครับดู เนี่ยนะฮะ มันก็จะกระเด็นมาข้างหน้านะครับ เราสามารถเลือกทิศทางได้นะครับ ถ้าเกิด knock up ติดกำแพงมันก็จะ knock up นะครับ เนี่ยฮะ สามารถ
Falling
ดันมันไปข้างหลังได้นะครับ
things
แล้วแต่ทิศทางที่เราเลือกเลยนะครับผม
Go over there!
แต่ต้องทำให้โดนนะฮะ ถ้าไม่โดนก็เป็นแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ สามารถดันมันไปได้นะครับ
Colors.
โอเค ต่อไปมาดู skill E นะฮะ skill E เนี่ยนี้นะครับ จะเหมือนกับเป็นสร้างพื้นที่นะฮะ แล้วสามารถ slow ศัตรูนะครับ
So little
นี่นะฮะ
family means so much.
แล้วมันจะระเบิดออกด้วยนะครับ จะสามารถ สร้างความเสียหายได้อีกครั้งนะฮะ ก็คือสร้างความเสียหาย2ครั้งนะครับ ครั้งแรกที่โดนแล้วก็ครั้งที่มันระเบิดนะฮะ โดย2ครั้งนี้จะมีการ slow ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องของ ulti นะฮะ ulti นะครับ กดแล้วมันจะสร้างกำแพงนะฮะ กดอีกครั้งนะครับ เพื่อพุ่งผ่านกำแพงนะฮะ ถ้าโดนความเสียหายเนี่ย การพุ่งจะหยุดทันทีครับ แล้วก็กำแพงเนี่ยจะอยู่นาน 7 วินาทีนะฮะ โอเคนะครับ เรามาลองกันเลยนะฮะ
The mountains breathe beneath the snow.
ก็ ผมก็ จะมาลองใช้ ulti กันดูนะครับ เดี๋ยวจะใช้ ulti ให้โดนเสาอากาศเนาะ โอเค ตรงนี้น่าจะโดนแล้วครับ โอเค มันเดินไป โอเค กดเลยครับ นั่นแหละครับพุ่งไปแล้วผมโดนไหมวะเรียบร้อยครับเนี่ยครับโดนมันจะ knock up นะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ ถึงว่าทำไมมันเกี่ยวกับยาสุโอะเนาะ skill แต่ละอันเนี้ยมันเอื้อต่อยาสุโอะเยอะเลยนะครับ skill แต่ละอันเนี่ยมันเอื้อเฟื้อต่อยาสุโอะมากเลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าการรีวิวขอจบไว้กันเท่านี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มารีวิว skin นะครับ เรามารีวิวแชมเปี้ยนนะฮะเรามารีวิว skill ของมันนะครับ โดยส่วนตัวผมว่า skill แต่ละอันมันเนี่ยเหมาะกับยาโอะมากเลยนะครับ เหมาะกับการ combo การ gank มากเลยนะครับ ถ้ายาโอะอยู่กลางเงี้ยอะไรตัวเนี้ยมันอยู่ sup อยู่ล่างใช่ไหมแล้วมัน ulti มากลางนะครับทำให้ศัตรูที่อยู่ mid lane ลอยได้ยาโซอยู่ mid lane ยาโอะ ulti ตามครับ มีสิทธิ์ได้ kill สูงเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ได้ kill สูงมากนะฮะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปรีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกด like and subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝาก แชร์คลิปด้วยนะฮะ ผมจะโพสต์ข่าวสารเกี่ยวกับ LOL ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ มี Facebook Fanpage ผมอยู่นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
The stories were true.
ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย